ครับหลังจากปลูก ผักในเรือนโรงเรือนแล้วเนี่ย เรามาที่อีกที่หนึ่งครับนะครับ เพื่อที่จะมา ปลูก ผักอีกรูปแบบหนึ่ง โอเค มองไปที่ไหนก็เห็นนะครับ เทือกเขาฟูจิ ตอนนี้ เมฆบังหมอกบังครับ โอ้ว้าว นี่คืองานของสาวน้อยทั้งสองครับทำงานแลกข้าวครับ ทำยังไงโอ้
This is carrot field. Carrot field.
This is carrot field.
This work is そうだな。
เขาเรียกว่าการขึ้น ถมโคลน ครับถมโคลนแครอทครับท่านผู้ชม ถมโคลนแครอท ฝั่งโน้นด้วยลูก
แม่เราให้เขามาขุดฝั่งนี้ไหม ฝั่งเดียว
ออกไปก็เห็นฟูจิโนมิยะครับ ว้าว ผักครับ ทุกอย่างของเขามันสมบูรณ์ ท่านผู้ชมครับดินก็ดี การบริหารจัดการน้ำก็ดี นะครับการทำงานก็ละเอียดอ่อน นี่คือการทำงานของคนญี่ปุ่นครับ เด็กๆก็ไปเรียนวันนี้วันพุธครับ เราเป็นคนไทยมาเจออะไรใหม่ๆดูก็ตื่นเต้นดี แต่ที่สำคัญก็คือเราได้ประสบการณ์ ได้เห็นนะครับ นะคือสวนเขาครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยทำอะไรก็แบบ ละเอียดอ่อนแล้วก็ตรงเป๊ะๆครับ <coughs> ดังนั้นวันนี้ หลวงพ่อก็พามาดูนะครับ เมืองเล็กๆที่ชื่อว่า ฟูจิโนมิยะซิตี้ครับท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็ เป็นเมืองเล็กๆแต่ก็อุดมสมบูรณ์ เป็นเมืองเกษตรครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่รับชม มีอะไรก็คอมเมนต์ พูดคุยนะครับ รายละเอียดต่างๆ ขอให้ท่านไปหาดูเอา ใน Google นะหลวงพ่อก็ ถ่ายให้เห็นภาพบ้านเมืองของเขา โดยส่วนรวมนะครับ เท่าที่จะทำได้ ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขครับ สนุกไปกับ YouTube ของหลวงพ่อดรสังคม ขอเจริญพร